กีฬาเป็นยาวิเศษ ให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
โครงการขยับกายสบายชีวี ระดับปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันท์นิยันตังนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ขยับกายสบายชีวีค่ะ เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ การเล่นกีฬาจะทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจสดชื่นนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่งดงาม ย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แสดงว่าร่างกายและจิตใจมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออกค่ะ ถ้าร่างกายแข็งแรงก็จะทำให้จิตใจเบิกบานค่ะ และในทางกลับกันนะคะ จิตใจที่เข้มแข็งก็จะทำให้เกิดพลังหรือกำลังใจค่ะ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ และเป็นการส่งเสริมคุณภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ดังนั้นจึงได้นำวัสดุอุปกรณ์กีฬาที่มีในโรงเรียนนำมาใช้ในการออกกำลังกายค่ะ อย่างเช่น กิจกรรม เชือกกระโดดและก็ฮูลาฮูปนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่เล่นง่ายนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ เด็กๆเคยออกกำลังกายไหมคะ คุณครูสองท่านมาสาธิตวิธีการออกกำลังกาย เด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ
Give it to me like.
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆทำตามคุณครูได้ไหมคะ ใครทำได้เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเชือกกระโดดกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิลาขุนทองนะคะ
วิธีการกระโดดเชือกนะคะ จับปลายเชือกสองข้างนะคะ แกว่งไปข้างหน้านะคะ พอเชือกแกว่งมาถึงปลายเท้าก็กระโดดเชือกนะคะ พร้อมกันสองขาค่ะ เด็กๆลองกระโดดเชือกออกกำลังกายตามคุณครูเจนจิลาได้นะคะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายอีกวิธีหนึ่งก็คือ การเล่นฮูลาฮูปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชนิดาวรรณแสงขำนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลทับมาค่ะ
วิธีการเล่นฮูลาฮูปนะคะ สอดห่วงเข้าไปและใช้มือยึดให้อยู่ในระดับเอวค่ะ ยืนแยกขาทั้งสองข้างนะคะ ให้ขาอยู่ในตำแหน่งที่พอดีกับความกว้างของไหล่นะคะ บิดตัวและหมุนห่วงไปในด้านที่ถนัดค่ะ ซ้ายหรือขวาเบาๆนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง ระหว่างหมุนฮูลาฮูปนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ อย่ากลั้นลมหายใจนะคะ และเกร็งท้องเล็กน้อยค่ะ
Give it to me like.
เด็กๆเห็นไหมคะว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง และทำให้รูปร่างลักษณะสมส่วนนะคะ สวยงามใช่ไหมคะเด็กๆทำให้จิตใจเบิกบานด้วยนะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายไปแล้ว เด็กๆอัดคลิปและถ่ายภาพการออกกำลังกายของเด็กๆ มาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ